โอเคนะครับ สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เป็นทางการมากนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ เราก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการสร้างเพจ ในปี 2022 นี้นะครับ มาดูกันว่า มีอะไรอัปเดตบ้างนะครับ ที่ เราจะต้องมาสร้างเตรียมความพร้อมให้กับเพจเราเพื่อที่จะ โปรโมทสินค้าของเรานะครับ ก่อนที่ท่านจะมีเพจแน่นอนนะครับ เราก็ต้องมี Facebook นะครับ มี Facebook เป็นของเรานะครับ เชื่อว่าหลายท่านมี Facebook เตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีนะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิธีการสร้าง Facebook นะครับ ใน EP ก่อนหน้านี้ได้นะครับ โค้ชแบงค์ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ เมื่อเรามี Facebook เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนการสร้างเพจเนี่ยนะฮะ ก็ให้เรามาดูที่ เขาเรียกว่าแท็บเครื่องมือนะครับ ด้านซ้ายมือเราครับ เลื่อนลงมาหาคำว่าเพจครับนี่คำว่าเพจเราคลิกเข้าไปเลย เป็นรูปสัญลักษณ์ธงสีส้ม นะฮะ ถ้าไม่เคยมีเลยนะครับ ก็ ให้เรากด ตรงแท็บด้านบนนี้นะครับคำว่าสร้างเพจใหม่นะฮะ สร้างเพจใหม่ จากนั้นให้เราตั้งชื่อ เพจของเราได้เลยนะครับ ร้านเราขายเกี่ยวกับอะไร นะฮะ พยายามตั้งให้ตรง keyword นะครับ ดูด้วยว่า ถ้าเป็นของเล่นเด็ก นะ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยค้นหาคำว่าของเล่นเด็กเนี่ยนะครับ ใช้ keyword อะไร เราสามารถนำ keyword ตรงนั้นน่ะ มาปรับใช้ในการตั้ง ชื่อของเพจเราได้ หรือจะตั้งเป็นชื่อแบรนด์ของเราเลยก็ได้ นะครับ โอเค แล้วโค้ชจะขายอะไรดีล่ะครับ หาของขายก่อนนะฮะ <laughs> ขอเป็น ตัวนี้เลยครับ Affiliate Affiliate เนี่ยนะครับ Marketing ไหม โอเค ถ้าเราไม่มี ไอเดียในการตั้งชื่อนะ แนะนำว่า ค้นหาจาก Google ได้นะครับ นะ ถ้าเราแบบ ไอเดียมันตื้อๆตันๆนะฮะ ดู keyword ใน Google นะครับ ก็เอาตรงๆเลยแล้วกันนะครับ Affiliate Marketing แล้วกันนะ Affiliate Marketing นะครับ เอาไว้สำหรับ เป็นคอร์สสอนก็ได้นะ <laughs> โอเคนะครับ หมวดหมู่ ก็เป็น โค้ดละกันนะครับ เราก็พิมพ์ หนึ่งประโยคนะครับ เขาจะบอกเรามาเองนะครับ หรือโฆษณาการตลาดโฆษณาการตลาด เป็นการตลาดเทรนด์ใหม่กำลังมาแรงเรื่องของ Affiliate Marketing นะฮะ ผมอาจจะเอาไว้โปรโมท แอปโปรโมทลิงก์ Affiliate ของผมก็ได้นะครับ ท่านขายอะไรอยู่ท่านก็ตั้งชื่อ Product ของท่านเลยนะครับ คำอธิบายก็ นะฮะ อาจจะเป็นการตลาดละกันนะครับ การตลาด รูปแบบใหม่ ที่ คุณสามารถ แชร์ รายได้ แชร์ลิงก์ สร้างรายได้ แล้วก็ได้แบบง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เขาจะจำกัดอยู่ที่ประมาณ 255 ตัวอักษรเนี่ยนะฮะ ถ้าเกินก็คือเขาจะไม่บันทึกให้นะครับ ผมก็ใช้วิธีการ ไม่ได้นับนะฮะ Copy ไว้ก่อนเพื่อเกินนะฮะ โอเค พอเสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย มีแค่ชื่อใช่ไหมครับ หมวดหมู่ให้ถูกต้องแล้วก็ คำอธิบายนิดหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็กดคำว่าสร้างเพจก่อนได้เลยนะครับ สร้างเพจปุ๊บ รอ Facebook แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว คำอธิบายเราก็ถูกต้องครบ นะฮะ เราก็ตั้งรูปโปรไฟล์นะครับ รูปโปรไฟล์ ถ้าเรามีโลโก้เราก็ใช้ โลโก้ได้เลยนะครับถ้าเรามีโลโก้เราก็ใช้โลโก้นะ ถ้าเรายังไม่มีโลโก้ เราก็ใช้รูปของเราก็ได้นะครับ รูปของเราก็ได้นะฮะ ดูซิว่า เอาง่ายๆเลยก็ ขอใช้รูปของตัวเองนี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนทีหลังเปลี่ยนได้นะฮะได้ ไม่ต้องห่วง ชุบ เอานี้แล้วกันปุ๊บ รูปโปรไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็รูปหน้าปก รูปหน้าปกนะครับ ผมจำได้ว่า เหมือนมีอยู่ โอเคนะครับ ขอเวลาหานิดนึง นะเวลาจะใช้นี่ต้องหานะ <laughs> ฟึบ โอเค นะครับ ใช้รูป ปกช่องไปก่อน ปกช่อง YouTube ไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนะครับ โอเคการสร้างเพจ นะฮะ เรียกว่าง่ายกว่าเมื่อก่อนอีกนะครับ เมื่อก่อนก็คือสร้างเพจเนี่ยโหต้องมีการ ตั้งค่าร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยตอนนี้ก็คือ ทาง Facebook นะครับลดขั้นตอนต่างๆลง เรียกว่าประหยัดเวลาได้เยอะนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดบันทึก พอเสร็จแล้วเรากดบันทึกนะครับแล้วโค้ชจะพาไป ตั้งค่าเพิ่มเติมที่หลังร้านเราอีกนิดนึง นะครับโอเค WhatsApp ถ้ามีนะฮะก็ ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับถ้ายังไม่มีตรงนี้ก็กดปิดไปก่อนได้นะครับ WhatsApp คุณแน่ใจว่าคุณต้องการออกตรงนี้กดออกได้เลยนะครับกดออกได้เลยเขาก็จะบอกเรานะว่าเราเหลือ อีกทั้งหมดกี่ขั้นตอน ตอนนี้เราทำไป5แล้วจาก13ขั้นตอนนะครับเราทำไป5แล้ว เราก็เริ่มสร้างให้สมบูรณ์นะครับนี่ เหลืออีก6ขั้นตอนระบุข้อมูลการ ตั้งค่าแล้วก็คลิกตั้งตามเลยเว็บไซต์ มีไหม ถ้าไม่มีก็ บันทึกดำเนินการต่อภายหลังหรือสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเพจ อันนี้ขอเป็นบันทึกไว้ภายหลังนะครับ เดี๋ยวจะมาเติมข้อมูลตำแหน่ง นะครับ ตำแหน่งที่ตั้ง มีไหม ถ้ามีก็เพิ่มเข้าไป นะครับใส่ ที่อยู่ของ ที่ทำงานเราให้ชัดเจนนะครับ โอ ถ้าไม่มี ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็ บันทึกไว้ที่หลังก็ได้ หรือสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับเพจฉัน ก็ได้ครับ ถ้าเราเป็นร้านค้าออนไลน์ เราใช้บ้านเป็นสำนักงาน เราก็ไม่ได้ต้องการให้ลูกค้าเข้ามา walk in ที่บ้านเรา เราก็อาจจะเลือกเป็นสิ่งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเพจก็ได้ครับ บริการด้านออนไลน์อย่างเดียว เวลาทำการนะครับ ก็เปิดตลอดเวลานะ เสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะครับ เปิดได้ 24 ชั่วโมง หรือท่านไหนต้องการที่จะกำหนดเวลานะครับ ก็สามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ อันนี้จำเป็นนะครับจำเป็น ก็พิมพ์เป็นไทยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้พิมพ์ได้เลยนะครับ ไทย ปุ๊บ ไทย ใส่หมายเลขโทรศัพท์ โอเคนะครับ เขาบันทึกให้เราอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ใส่เสร็จปุ๊บกดปิดได้เลย ลิงก์กับ WhatsApp ตรงนี้ก็เลือกไม่เกี่ยวกับเพจนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้ WhatsApp เพิ่มปุ่มนะครับ ปุ่มนี้ก็สำคัญอาจจะเป็นปุ่ม ติดตามโทรเลยหรือติดต่อเรานะครับ หรือส่งข้อความก็ได้นะครับ เลือกส่งข้อความอันนี้ก็จะ ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ ตั้งคำถามให้เขานิดหน่อยนะครับ ก็ สนใจครับ เราก็อาจจะสนใจสั่งซื้อสินค้าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ขอใช้สนใจครับนะข้อความตอบกลับก็ นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะฮะ เราจะ ใช้ keyword ที่มันเกี่ยวกับ ร้านค้าของเรานะครับ สนใจซื้อสินค้าครับ ข้อความตอบกลับก็อาจจะเป็น สนใจสินค้าตัวไหนคะ คอลลาเจน มีอะไรบ้างอะครับ ตามท้องตลาดสบู่ กาแฟอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเราสามารถเพิ่มคำถามได้ เช่น สนใจ ครับ เราก็เด้ง ข้อความแรก เปลี่ยนอะไรแล้วกันนะครับสนใจ กาแฟ ใช่ไหมครับ เพิ่มคำถามเพิ่มปุ๊บเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มคำถามได้ เช่นราคา ข้อความตอบกลับอัตโนมัติปุ๊บก็ 488แบบนี้ครับ บาท ปุ๊บ เพิ่มคำถามอีกทีนึงสมมติ นะครับสั่งซื้อยังไง ข้อความตอบกลับเราก็ นะครับ สั่งซื้อ นะครับ ผ่านลิงก์นี้ ได้เลยหรือว่า ให้ลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่อะไรก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเราสะดวกนะครับแต่ถ้าเราทำ Affiliate ปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถแจ้งลูกค้าสั่งซื้อผ่านลิงก์ได้แต่เราต้องเอาลิงก์ของ Affiliate เรา นะครับ Product เรา มาวางตรงนี้ นะฮะมาวางตรงนี้ลูกค้าก็สามารถคลิกไปซื้อได้เลยนะครับหรือท่านใช้ Line My Shop ท่านก็เอาลิงก์จาก ร้านค้า Line My Shop นั่นแหละมาใส่ได้เลยนะครับโอเคนี่เป็น ตัวอย่างนะครับ ก็บันทึกได้เลย โอเค นะครับก็เหลืออีก กี่ขั้นตอนนะครับอีกไม่กี่ขั้นตอนละ3ขั้นตอนนะครับ แนะนำเพื่อนตรงนี้ แนะนำว่าการเชิญเพื่อนครั้งแรกอย่าเพิ่งไปคลิก เชิญแบบเยอะนะครับให้เราเชิญเพื่อน ที่เรารู้จักก่อนสัก10คน นะเพราะว่าเวลาเราเชิญไปเยอะเนี่ยครับเพื่อนยัง คนอื่นเขาไม่ได้กดตอบรับเลยใน วันนี้วันที่เราเชิญหรือนะครับเขาก็จะ มีผลต่อคะแนนเพจของเราด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นการเชิญเพื่อน แนะนำให้แบบเอาที่แบบสีเลยที่เขาคิดว่าเฮ้ยกดถูกใจให้เราได้แน่นอน นะครับ10คนแรกนะ อันนี้ลองเป็นทริคนะครับสำหรับทำการตลาด สร้างโพสต์ตอบรับนะครับสร้างโพสต์ตอบรับก็ เป็นโพสต์แรกของเราอะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาเยี่ยม ชม เพจเรานะครับ ลูกค้าต้องการ สินค้าหรือ แนะนำ บริการ เพิ่มเติม ได้เลย ครับ อ่ะ โอเค ครับก็ประมาณนี้ในโพสต์ตอบ รับ หารูปไปใส่นะครับเนี่ย <laughs> หารูปไปใส่ก่อน เอา อันนี้ละกันนะครับฟึบ โอเค ใส่ไว้ก่อน อันนี้เป็นโพสต์ตอบรับเวลาเราจะไปเชิญเขาเนี่ยเขาคลิกเข้ามาเนี่ยเพจเรามันยังไม่มี การโพสต์ ไม่มีคอนเทนต์เลยนะครับเพื่อนอาจจะ ไม่กดถูกใจให้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แนะนำว่า ให้เราโพสต์ไว้ด้วยนะครับอย่างน้อยสัก 2-3 โพสต์นะครับจากนั้นแต่ละวันก็ให้เราโพสต์ทุกวันนะครับโพสต์ทุกวันอย่างน้อยวันละ1โพสต์โพสต์ในช่วงเวลาที่ <coughs> โพสต์ในช่วงเวลา ที่สม่ำเสมอเช่นโพสต์เที่ยงก็วันต่อไปก็แนะนำว่าอยู่ในช่วง ระหว่างเที่ยงเนี่ยครับให้เราโพสต์แบบนี้สม่ำเสมอนะครับ ก็จะมีผลต่อคะแนนเวลาเรานำเพจไปทำโฆษณานะครับ โอเค นะอันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ ร้านค้าของเรานะ ก็ เสร็จละ อีกจุดหนึ่งที่ เพิ่มให้ก็คือตรงชื่อผู้ใช้นะครับ ชื่อผู้ใช้เนี่ยก็จะง่ายต่อการที่ลูกค้าเราเนี่ยนะครับจะ จดจำ ร้านของเราได้นะฮะหรือส่งลิงก์ไปให้ลูกค้าส่งลิงก์ไปให้เพื่อนส่งลิงก์ไป โปรโมทบนแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยนะครับลูกค้าก็จะสามารถที่จะ คลิก backlink เราเพื่อเข้ามาที่หน้าเพจเราได้ง่ายๆนะครับ ก็ ขอเอาเป็นเหมือนกันนี้ก็ได้ครับ ปึ๊บ ให้ชื่อเดียวกันไปเลยนะครับเราจะเป็น shop อะไรก็ได้นะถ้าแบบว่าเราเปิดร้านค้า A shop B shop อะไรพวกนี้ก็ได้ครับที่ ไม่ซ้ำคนอื่นถ้าซ้ำเขาก็จะเตือนว่า เพจ มีคนใช้ชื่อนี้แล้วอันนี้ก็คือ เขาไม่ให้เว้นวรรคนะครับลืมไป นี่ครับโอเค Affiliate อย่างเดียว Affiliate ช็อป นะ โอเค ให้ตั้งอะไรครับ 1 2 3 เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ อันนี้ก็คือยังไม่ให้ตั้งนะครับ ยังไม่ให้ตั้ง ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะสามารถตั้งชื่อผู้ใช้ได้เนี่ย ปกติเลยนะ ต้องมีคน กดถูกใจเพจเราเนี่ยนะครับ กดถูกใจเพจเนี่ย นะ อย่างน้อยเนี่ยนะครับ ขั้นต่ำเนี่ย 20 คนขึ้นไปนะครับ แต่ผมเคยเจอก็คือกดไม่ถึงก็ตั้งได้ นะครับ บางครั้งก็ตั้งได้เลย หรือบางครั้งเนี่ย 20 คนยังตั้งไม่ได้เลยนะครับ จน บางเพจผมเนี่ยนะฮะ คนกดถูกใจถึง 100 คนอย่างเงี้ยครับ ถึงจะสามารถตั้งได้นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ ได้ทำ เพจร้านค้านะครับ แล้วก็มีการนำไปโปรโมทไปทำโฆษณาจริงๆนะครับ ก็เจอเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มาหมดแล้วนะครับ ท่านที่เจอเหตุการณ์แปลกๆนะ ก็สามารถ ทักทายสามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ เผื่อโค้ชแบงค์เคยเจอประสบการณ์นั้นมาแล้ว ก็จะสามารถช่วยท่านในการแก้ปัญหาได้ นะครับ โอเค เรื่องของ สร้างชื่อเพจนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องตั้งค่าเนี่ยให้ดูแท็บเครื่องมือด้าน ซ้ายของเรานะครับ จะมีคำว่าการตั้งค่าเนี่ยครับ การตั้งค่า เราคลิกเข้าไปเลย ปุ๊บ ตรวจดูนะ บางทีเราโพสต์ไปทำไมไม่มีคนกดไลค์ นะครับ เพจเราเผยแพร่อยู่หรือเปล่านะครับ มันต้องขึ้นคำว่าเผยแพร่แล้ว นะฮะ ตรงนี้ก็ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ จนเจอคำว่ากรองคำหยาบ มันปิดอยู่ตรงนี้ก็ให้เปิดซะนะครับ เปิดไว้ เพราะป้องกันไม่ให้มี ใครพิมพ์คำที่แบบอาจจะไม่ดีนะครับ ไม่ดี นะครับ แล้วก็ เนื้อหาอันนี้อนุญาตแปลอัตโนมัติปล่อยเลยครับ จำกัดอายุนะครับ ตรงนี้ ก็แก้ไข ถ้าเพจขายสินค้าเราเนี่ย โค้ชก็แนะนำให้ เพจนี้แสดงกับคนที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไปนะครับ โอเคป้องกัน เวลาเรายิงแอดไปการเข้าถึงดีแต่ว่ามีแต่ กลุ่มเด็กๆที่เห็นอาจจะไม่ได้มีกำลังซื้อสินค้าของเราแต่ถ้าเพจเกี่ยวกับของเล่นอะไรพวกนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะตั้งอายุแบบต่ำๆได้นะครับโอเคอันนี้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละ Product ของแต่ละเพจนะครับ ก็ หน้านี้ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็อยู่ที่ ตัวเราแหละว่าเราต้องการที่จะ กำหนดเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็มาดูแล้วก็ค่อยๆแก้ไขไป จำกัดประเทศไหมแสดงเฉพาะไทยหรือ ต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมก็แนะนำนะฮะว่าไม่ต้องจำกัดนะครับไม่ต้องจำกัดปล่อยไปเลย นะ อีกจุดหนึ่งที่ ตั้งกันบ่อยก็คือบทบาทในเพจนะครับ บทบาทในเพจก็กรณีที่ เรามีพนักงานมีแอดมินนะครับหรือต้องการผู้ช่วยในการ ตอบในการทำโฆษณาอย่างเงี้ยครับเราก็กำหนดบทบาทเลือกบทบาทในเพจ เสร็จแล้วกำหนดบทบาทนะครับตรงนี้ ก็พิมพ์ชื่อของเพื่อนเราได้เลยนะครับ ชื่อของแฟนเราก็ได้นะฮะจะให้แฟนช่วยขายใช่ไหม โอเคนะครับ ผมจะให้ อีกเฟซหนึ่งผมนะกันนะครับ ดูเฟซโค้ดนะ เฟซที่ผมใช้จริงๆนะครับเฟซนี้นะครับเฟซนี้นะ ที่เหลือก็คือเปิดมาสำหรับทำ โฆษณาโดยเฉพาะเลยนะครับเฟซนี้นะสำหรับท่านที่ อยากจะติดตามอยากจะรู้จักกันมากขึ้นนะครับก็สามารถขอเป็นเพื่อนหรือกดติดตามกันมาได้นะครับยินดีนะครับยินดีสำหรับทุกท่านเลยนะครับ นะเราก็ กำหนดบทบาทถ้าเป็นตัวเราหรือสามีเราเองนะครับแฟนเราเองนะก็ เลือกเป็นผู้ดูแลเหมือนกันก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นพนักงานเราอาจจะให้เป็น ผู้แก้ไขหรือผู้ลงโฆษณาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้กดเพิ่มได้เลยนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านของเฟซเรานะครับ เสร็จแล้วกดส่งปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็รอนะฮะรออะไรครับ รอให้ เพื่อนเรานะครับ กดยืนยัน เดี๋ยวผมกดยืนยันจากโทรศัพท์ผมก่อน โอเค กดยืนยันเรียบร้อยนะครับ รีเฟรชหนึ่งครั้ง ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เมธาพัฒน์ก็เป็นผู้ดูแล แฟนเพจนะครับ สามารถลงโฆษณาได้ สามารถโพสต์ สามารถทำอะไรได้เหมือนเราทุกอย่างเลย นะครับ โอเค เรียบร้อยสำหรับการ ตั้งค่าแฟนเพจนะครับ ไปดูหน้าตาเพจของเราซิ โอเค อันนี้เฟซนะครับ เพจเราอยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีใครถูกใจนะครับผม เพราะยังไม่ได้เชิญใคร นะ เฟซนี้ยังเป็นเฟซใหม่อยู่เลยนะครับเพิ่งทำขึ้นมานะ ยังไม่ได้ เพิ่มเพื่อน เดี๋ยวใช้อีกเฟซหนึ่งในการเชิญคนมาถูกใจแทน นะครับ เอาละ ก็เรียบร้อยสำหรับการสร้างเพจนะครับ ในปี 2022 นี้ ก็มีอะไรให้เราใช้แบบสะดวกสบายมากขึ้นนะ ลดขั้นตอนลงมาเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนมีการตั้งค่ากัน100กว่าจุด ตอนนี้ก็ เหลือหลักๆอยู่ประมาณสัก 15 จุดใช่ไหมฮะ 15 จุด นะครับ ก็ ทำให้เรามี Facebook Fanpage นะครับร้านค้า บนโลกออนไลน์ของเราสำหรับการโปรโมทสินค้าของเราได้อย่างสะดวกนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่ ชอบนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดต ใหม่ๆนะครับ เทคนิคในการทำการตลาดบน social เน็ตเวิร์กนะครับ ผมก็จะมาแบ่งปันให้สำหรับทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามนะครับ ที่เข้ามาชมวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ สามารถเป็นเพื่อนกันได้ที่ Facebook นะครับ Facebook ส่วนตัวนะ เมธาพัฒน์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ใส่ไว้ ที่ ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ